หม้อหุงข้าวไฟฟ้า ไฟไม่เข้าไม่ร้อนสวัสดีครับ วันนี้เอาแบบง่ายๆเบาๆหน่อยนะครับ ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมากนะครับ วันนี้จะพามาซ่อมหม้อหุงข้าวไฟฟ้าอันนี้ครับ ยี่ห้อตามนี้เลยนะครับ รุ่น มองเห็นไหม รุ่นนี้ครับ อาการคือไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้าก็ไม่ร้อนเลยนะครับ ไฟไม่เข้าก็ไม่ร้อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดน็อต มันมีน็อตด้านล่าง2ตัวนะครับ อันนี้ผมได้ถอดแล้วครับ มี2ตัวนี่นะครับ ผมได้ถอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นนะครับ แล้วก็เช็ค ผมแกะแล้ว ลักษณะด้านล่างก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นชัดกันไหมครับ ปรับกล้องนิดนึงนะครับ ลักษณะก็จะมีไฟเข้านะครับ ไฟ 220 โวลต์ เดี๋ยวผมอธิบายการทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ดูคลิปจบเลย ไฟ 220 โวลต์นะครับ จะมา2เส้นนี้นะครับ เอาเส้นนี้ก่อนนะครับ ลายหรือนิวตันนะครับ มาเข้าที่ไมโครสวิตช์ตัวนี้นะครับ ไมโครสวิตช์ตัวนี้จะทำงานก็ขึ้นอยู่กับ auto นะครับ เทอร์โมสตาตตัวนี้นะครับ จะทำการเตะ เขาเรียกว่าจะทำการสั่งงานนะตัดต่อทำให้ไมโครสวิตช์ตัวนี้ทำงานนะครับ ขึ้นอยู่กับนะครับนี่เทอร์โมสตาตที่ด้านบนนะครับ เขาจะทำการเดี๋ยวจะยากนิดนึงนะครับนี่ตัวนี้นะครับ เป็น auto นะครับเทอร์โมสตาตนะครับ จะสั่งให้ไมโครสวิตช์ตัวตะกี้ทำงานนะครับ กดต่อกดต่อนะครับ จากอันนี้นะครับ เวลาเราหุงนะครับ ก็จะมากดตัดต่อเทอร์โมสวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วในส่วนแล้วก็จะวิ่งไปเข้าที่ปุ่มกดนะครับ cook นะครับ warm อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาเข้าที่ขดลวดสองขดลวดด้านนี้นะครับด้านนี้นะครับก็ครบวงจรในส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ นิวตันนะครับ หรือลายนะครับแล้วแต่นะครับ จะเข้ามาตามเส้นนี้นะครับ แล้วก็ผ่านเทอร์โมฟิวส์เทอร์โมฟิวส์รู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะครับ เหมือนทุกๆคลิปนะครับที่ เคย อธิบายไปหลาย ๆ รอบนะครับว่า การที่จะ ซ่อมนะครับ ซ่อมหรือตรวจเช็ค อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะครับ หรือ พวกกาน้ำร้อนเตารีดนะครับ ให้เราเช็คขดลวดความร้อนก่อนนะครับ ว่าขาดไหมนะครับ หลักการเช็คขดลวดความร้อนก็โดยใช้ มิเตอร์นะครับ ขดลวดความร้อนถ้าดีนะครับ เขาจะต้องมีค่านะครับ ค่าโอห์มค่าหนึ่งขึ้นนะครับ คือต้องมีค่าโอห์มนะครับ มีความต้านทานในตัวนะครับ ถือว่าดีนะครับ อันนี้เราก็เช็คก่อนเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ มองเห็นไหม มองเห็นไหมผมขยับ นะครับ ให้ตั้งมัลติมิเตอร์ดิจิตอลมิเตอร์หรือมัลติมิเตอร์ก็ได้นะครับ เป็นไปที่ โอห์มนะครับ หรือโอห์มปี๊ดก็ได้โอห์มก็ได้นะครับ เขาต้องมีค่าความต้านทานนะครับ นี่ผมสีแดงนะแตะกันต้องมีค่าความต้านทานวัดสองจุดนี้นะครับ อันนี้คือขดลวดของหม้อหุงข้าวรุ่นนี้นะครับ ไม่วัด 2 จุดนี้นะครับ ต้องมีค่าความต้านทานนะครับ ดูที่หน้าจอมิเตอร์นะครับ ขึ้นไหมขึ้นมีประมาณเท่าไหร่นะครับ 76.2 โอห์มนะครับ หรือเราจะใช้โอห์มที่ปี๊ดๆก็ได้นะครับ มันต้อง มีเสียงนะครับ จะต้องมีค่าความต้านทาน แสดงว่าขดลวด ขดเนี้ยไม่ขาดนะครับ ขดลวดไม่ขาด ทีนี้เราจะเช็คอะไรต่อนะครับ ขดลวดไม่ขาดไอตัวนี้ที่เราไล่วงจรก็มาที่ ไมโครสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะไมโครสวิตช์ตัวนี้จะทำงานก็ขึ้นอยู่กับ แกนไอจาก auto หม้อหุงข้าวตัวนี้มาเตะนะครับ ตัดต่อตัดต่อนะครับ หรือ มันจะเด้งตัดต่อนะครับ โดยวัดที่อุณหภูมินะครับ ใช้เทอร์โมสตาตนะครับ ส่วนอีกสายนึงครับ อีกฝั่งนึงสำคัญเลยครับ ไอตัวนี้นะครับจะผ่านเส้นนี้เราไล่จบไปแล้ว มาเส้นด้านนี้นะครับ เส้นนี้ มันจะผ่านเทอร์โมฟิวส์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะมีเทอร์โมฟิวส์อยู่นะครับ ตรงนี้จะมีเทอร์โมฟิวส์อยู่นะครับ ให้หาเทอร์โมฟิวส์เลยนะครับ ถ้าขดลวดไม่ขาดนะครับ ให้ไล่หาเทอร์โมฟิวส์เลยนะครับหม้อหุงข้าว เดี๋ยวจะแกะวัดยังไง เทอร์โมฟิวส์ ตัวนี้ผม หลังจากที่เราเช็คขดลวดไม่ขาด ผมก็ว่าน่าจะเป็นที่ ตัวนี้สำคัญนะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับ เทอร์โมฟิวส์ มันต้องแกะอันนี้ออกด้วย เดี๋ยวนะครับ หาไขควงแกะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมไปหยิบไขควง ได้แล้วมาแล้วนะครับ ไขควงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะถอดเทอร์โมฟิวส์ ถอดได้ไหมนะครับ สภาพหม้อหุงข้าวก็ผ่าน การใช้งานมา น่าจะ น่าดูเหมือนกันนะครับในสภาพ พวกตามพวกนี้ก็เริ่มผุหมดแล้ว จะถอดเทอร์โมฟิวส์ออกมาเช็คนะครับ แต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นที่เทอร์โมฟิวส์นี่แหละขาดครับตัวนี้ เขางออย่างนี้นะครับ เวลาใส่ถูกถอดออกมา ถอดออกได้ไหมหรือต้องเลื่อน ขันนี่ออก โอ้โหผุหมดแล้วครับ ผุหมดแล้วถือว่าทนนะครับเนี่ย เป็นของคุณยาย ใบอุ่นโจ๊กให้ยายนะครับ ยายทานของ แข็งไม่ได้ต้องทานเป็นพวกโจ๊กนะครับ ของอ่อนๆไป โอเค ผมได้ แกะเทอร์โมฟิวส์แล้วครับ จะให้ได้เห็นหน้าเห็นตาเทอร์โมฟิวส์นี่นะครับ อ่านออกไหมนะครับเนี่ยเทอร์โมฟิวส์เป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เทอร์โมฟิวส์ นะครับ เช็คเลยครับ ใช้ มิเตอร์วัดนะครับ วัดค่าโอห์ม โอห์มปี๊ดก็ได้นะครับ โอห์มนี่ก็ได้นะครับ วัดสองขั้วนี้ว่าขาดไหม แต่ผมว่าน่าจะขาด น่าจะเป็นที่เทอร์โมฟิวส์ขาดแล้วครับ ไม่มีความต้านทานไม่ขึ้นนะตั้งโอห์มก็ได้นะครับ ปกติเทอร์โมฟิวส์นะครับ ต้องมีดูที่หน้าจอนะครับ ไม่ขึ้นอะไรเลย ขึ้นไหม ต่ำมากเลยนะครับ สูงนะครับ ความต้านทานสูง สูงมากนะครับ น่าจะเสีย เพราะความต้านทานเป็นเมกเลยนะครับ ความต้านทานสูงมากนะครับ สูงนะครับเดี๋ยวจน แรงดันไฟฟ้ากระแสไม่สามารถไหลผ่านนะครับ ให้มาครบวงจรที่ ขดลวดตัวนี้ได้นะครับ ก็เลยไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยว เราจะทดลองยังไงให้ จะได้รู้ว่าหม้อร้อนหรือไม่ร้อนนะครับ เอางี้ เดี๋ยวผมเอาปากคีบนะครับ เดี๋ยวจะลอง เขาเรียกว่า จะลองบายพาสนะครับ ต่อตรงดู ต่อตรงก็จะเสียบปลั๊กดูนะครับ ผมก็จะคีบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วจะดูว่าขดลวดความร้อนมันร้อนไหมนะครับ ไฟเข้าไหมนะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่า ผมยังไม่รู้ว่าจะไปหาพอกลางคืนเนี่ยไม่รู้จะไปหาเทอร์โมฟิวส์ที่ไหนได้นะครับ ก็เอาแบบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองเสียบปลั๊กเสียบแป๊บเดียวนะครับ ถ้ารู้ว่าไฟเข้า ไฟเข้าเรียบร้อย เราก็หาเทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยนนะครับ ก็จะใช้งานได้ เดี๋ยวผมจะลองเสียบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วจะดูว่า มันร้อนไหมนะครับ ขดลวดความร้อนครับเราเสียบแป๊บเดียวนะครับไม่เสียบนาน ปิดแล้วเปิดก็รู้แล้วครับว่ามันร้อนไหมนะครับ การลองการเสียบปลั๊กนะครับ ให้เสียบปลั๊กทุกครั้งนะครับ เสียบผ่านปลั๊กกันระเบิดกันช็อตนะครับ ตอนนี้เหมือนลักษณะผมได้ จ้ำต่อตรงไปแล้วนะครับ จะ test ว่า มันจะร้อนไหมนะครับ ดูซิว่า จะระเบิดไหม ไม่น่านะครับ ผมจำนี้ได้ผมจะลองเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวปลั๊กไฟผมก็จะเสียบผ่านปลั๊กกันช็อตกันระเบิดของผมนะครับ ไม่เป็นนะครับ ผมจะเสียบปลั๊ก กันระเบิดกันช็อตผมนะครับเดี๋ยวเก็บของหลบแป๊บนึงนะครับ แล้วดูว่าจะร้อนไหมครับ เปิดนะครับ ผมเปิดแล้วเดี๋ยววัดไฟ ไฟกระแสสลับ มาไหม จากนี้ไฟมาไหม ไฟมาไหมนะครับ ผมเปิดแล้วนะครับ จะเห็นว่าไฟ ติดแล้วนะครับ นี่ไฟตัวนี้ติดแล้วนะครับ แสดงว่า ติดแล้วเป็นที่เทอร์โมสตาตนะครับ ไม่ใช่ที่เทอร์โมสตาตเป็นที่ เทอร์โมฟิวส์อย่างเดียวนะครับ ปิดก่อน เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าผมก็จะหา เทอร์โมฟิวส์มาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ประกอบนะครับ ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ